คือโค้ชเราไม่เหมือนกันหนูแบบรู้สึกได้คือโค้ชพี่เป้อย่างเงี้ยเขาจะช่วยแก้เกมในแบบก็เกือบจะแบบเขาก็ตุ้นกับอะไรอย่างเงี้ยแต่คือโค้ชเซี่ยเขาเป็นคนที่ใจเย็น
อือฮึ
รูปแบบเกมเขาก็สอนแบบเป็นจังหวะจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางครั้งจังหวะที่แบบเขาก็ พยายามแบบ ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราใจเย็นๆส่วนใหญ่คนที่ดูเขาจะได้ยินว่าโค้ชเซี่ยชอบพูดว่าใจเย็นๆ
สวยครับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน speed แล้วเปลี่ยน speed แล้วเปลี่ยน speed แล้ว สู้ ครับ
คือเหมือนแบบบังเอิญอ่ะเหมือนฟ้าทำให้เราเจอกันที่บ้านทองหยอดอ่ะ
ค่ะ
คือตอนนั้น1992มีโอลิมปิกบาร์เซโลนา
ค่ะ
คือโค้ชจะตั้งไว้หลังจากบาร์เซโลนาโค้ชจากโบราที่อยู่ทีมชาติจีนก่อนหน้าที่โค้ชอยู่ทีมชาติจีน
อ๋อ อยู่ทีมชาติจีนอยู่
หน้าที่คือเป็นผู้ซ้อมให้ดียงบัวกับเทมี่ชายคู่ครับ
โอ้ตอนนั้นคู่แชมป์โลกเลยลียองโบเทียนบิงยี่
เป็นผู้ซ้อมให้เขา
อ๋อค่ะซ้อมให้กับ
คือเราตั้งไว้1992ของเขาก็เลิก
เขาเลิกอ๋อ
เขาไม่ตีแล้วเขาเป็นโค้ชแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนั้นเรายังไม่ถึง
ค่ะ
คือดีเกยังไม่ถึงเป็นโค้ชจีนแล้วนี่ก็ต้องจะเตรียมออกไปต่างประเทศ
ค่ะ อ๋อออกมาแล้วก็หาสอน
พอดีจะออกพอดีคือทำบ้านทองหยอดเขาต้องการโค้ชจีน
ค่ะ
ไปติดต่อที่สมาคมจีน
ค่ะ
พอดีโค้ชกำลังจะออกก็บังเอิญมันก็มาที่นี่ เลยก็เลยแต่ใจเรารักเราทิ้งไม่ได้เด็กทิ้งไม่ได้
อืม ค่ะ
เวลาพาเด็กไปแข่งเสร็จแล้วเขาต้องรีบกลับทิ้งไม่ได้ยัง ไปแข่งต่างประเทศเสร็จแล้วต้องรีบกลับ
ค่ะก็เป็นห่วงที่นี่
เพราะทิ้งไม่ได้ สอนตั้งแต่เด็กอ่ะ
ค่ะ
น้องเมียสอนกี่ปีแล้วเนี่ยอยู่มา
ค่ะ
10 13
18เนี่ยอยู่มา
อยู่มาทิ้งไม่ได้ตั้งแต่5
อ๋อตั้งแต่ 5ขวบก็ 13ปี
ขวบ 16
ค่ะ
สอนตั้งแต่เด็กอะทิ้งไม่ได้
ตอนนี้ตารางซ้อม3เวลาค่ะโค้ชเซีย
ครับ3เวลา
มันช่วงเวลาไหนยังไงบ้างคะ
เช้าเราจะซ้อม8 ถึง 10
8 โมงถึง 10อ๋อ2 ชั่วโมงค่ะ
ส่วนมากจะเน้นร่างกาย
เน้นร่างกายคือช่วงเช้านี่
ใช่
เน้นทำร่างกายเลย
ใช่เน้นร่างกาย
คือต้องออกตัวก่อนผมเนี่ยไม่ใช่นักแบด
ค่ะ
ผมจะมองแบดเนี่ยสู้ของโค้ชเขาไม่ได้
ค่ะ
เรามีหน้าที่ทำตามที่โค้ชต้องการว่า
คนละจุดกัน
โค้ชต้องการอะไรพี่สุนันท์ขอมือหน่อยนะมือช้าไป
ค่ะ
เวลาน้องก็ยืนด้านหน้าเนี่ยมือเขา speed มือเขาไม่ได้
ค่ะ
หรือว่าขาก็ speed ไม่ทันอย่างเงี้ยปรับตัวไม่ทันเราก็จะจัดในส่วนนั้นให้ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเริ่ม7 โมงถึง9 โมงผมก็เลยถึง9 โมงครึ่งกับ10 โมงก็ยืดกล้ามเนื้อด้วยก็ทำทุกอย่างในชั่วโมงแรกเนี่ยเราก็จะมีการ train strength สร้างกล้ามเนื้อก่อน
ค่ะ ค่ะ
สร้างกล้ามเนื้อผมก็เอาอุปกรณ์ที่อื่นเขาไม่ค่อยใช้กันผมให้น้องมุกเนี่ยไปซื้อเชือกชักเขยอะมา
อ๋อเชือก
เชือกชักเขยอะ
หนาๆใหญ่ๆ
ผมให้ซื้อมา6 เส้นเลยน้องมุกไปซื้อเส้นมาหน้าสนามศุภไปซื้อมา
ค่ะ
ก็เราต้องการที่จะฝึกกล้ามเนื้อไหล่แขนซึ่งไม้แบตเนี่ยมันเบา
ค่ะ
เวลาตีมันไม่หนักใช่ไหมแต่เชือกชักเขยอะเนี่ยถ้าไปชั่งกิโลเนี่ย7
ใช่
กิโลครึ่ง
โอ้ใช่หนัก
ใช่ผมก็ให้คล้องกับไอ้อัฒจันทร์
ค่ะ
ให้สะบัดเชือกจับ30 วิ ก็ทำให้กล้ามเนื้อไหล่เขาแข็งแรงหน้าท้องเขาแข็งแรงเขาเรียก core muscle ก็แข็งแรง
ค่ะ
เราต้องเข้าใจกีฬาแบดก่อนว่าแบดเนี่ยเขาใช้พลังงานแบบไหนบ้างพลังงานของแบดนี่เขาเรียกว่าใช้พลังงานเรียก phosphagen คือพลังงานแรงระเบิด ใช่ไหมจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยเขาต้องเร็วที่สุดเพราะโลก200 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตกพื้นแล้ว
ตกพื้นเขาเข้าไม่ถึงเขาก็ไม่สามารถตีคืนขึ้นไปได้
ใช่ ค่ะ
แต่เราต้องการที่จะให้นักกีฬาเราเนี่ย speed เร็วที่สุดผมก็เลยเอาอีกตัวเข้ามาก็คือเชือกกระโดดที่เป็นของนักมวย
สายยางอะเหรอคะหนัก
หนักประมาณซึ่งถ้าเป็นของที่นี่ของคอร์ดแบดเองก็จะใช้ว่าเล็กกว่านี้ด้วย
อ๋อค่ะ
แต่ของผมนี่คือเชือกนักมวยเชือกนักมวย
หนา
เชือกนักมวยก็คือให้เขาเบิ้ล
ๆค่ะ
ก็ชุดละ minimum ก็100ให้เขาเบิ้ล100 ทีเขาจากที่เขาเคยโดดกระเชือกแบบเบาๆสบายๆอันนี้ไม่ใช่ ที่เน้นทุกครั้งก็คือหลังจากที่เรา weight ครบแล้วเนี่ยเราก็จะทำ spinning
ค่ะอ๋อ
spinning นี้ก็จะ เราก็จะทำประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง spinning เนี่ย
จักรยานเลยนะ
ขึ้นจักรยานเนี่ย spinning เนี่ยเราต้องการที่จะให้ ระบบหายใจของน้องเมย์เนี่ย คือต้องการเนี่ย2-3 ชั่วโมงเราก็ไม่เหนื่อย
เหมือนกับระเบิดปอดใช้ศัพท์ง่ายๆ
ใช่ คือถามว่าทำไมเราไม่อยากไม่เน้นให้นักกีฬาวิ่งมากซึ่งนักกีฬาเวลาตีแบดอยู่แล้วเนี่ยเขาก็วิ่งของเขาอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดนักกีฬาวิ่งมากเนี่ยการที่ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นกระแทกมากๆเนี่ยมันทำให้มันช้ำหรือว่ามันมีเขาเรียกมี sprain มีพลิกมีอะไรได้
ค่ะ กลายเป็นใช้งานหนักกว่าเดิม
ใช่ไหม ใช่เป็น overuse หรือว่าใช้มากไปก็ไม่ดีเราก็เลยเน้นว่าไม่กระแทกแต่ว่าได้ระบบหายใจเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เป็น option หนึ่งที่ทำให้นักแบดเขาไม่เบื่อ คือนักกีฬาหลายคนเนี่ยเวลาแข่งปุ๊บเนี่ยจะไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจเท่าไหร่ ทุกครั้งที่ผม train เนี่ยผมจะพูดทุกครั้งเลยว่าคนที่เป็นแชมป์โลกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาปลุกคุณต้องตื่นด้วยตัวของคุณเอง
ก็รู้สึกอะค่ะก็คือทั้งร่างกายอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีขึ้นด้วยเพราะว่าอีกอย่างปกติเกม3นี่ อย่าได้ดูคุณรัชนกเลย
ทำไมอะ
<laughs> ผลออกมาเลยค่ะแบบพอจบเกม2ปุ๊บบางคนแบบรู้เลย
กันไว้ก่อน
ตอนนี้คือคู่แข่งเราคือจีนคู่แข่งพูดตรงๆอ่ะจีน
ค่ะ ค่ะ
คือเราแพ้เขาสมมติจะแพ้กำลังเขา
ค่ะอืม
ความลูก speed ลูก speed
ค่ะ ค่ะ
ตบโต้อย่างเนี้ยเขาจะมาเร็วมาเร็ว
ค่ะ อ๋อลูกออกจากมือเขามาเร็วเลย
ใช่มา speed เร็ว
ค่ะ
หลับด้วย
หนักเลยใช่ไหมคะ
หลับด้วย อันนี้เราจะสู้เขาไม่ได้ตอนนี้
ค่ะ
ถ้าความฝีมือพาอะไรเราไม่แพ้เขา
ไม่กลัวเลยเรื่องฝีมือตอนนี้มานะ
ไม่กว่าเรื่องเทคนิคก็ไม่กว่าครับ
ไม่กลัวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เป็นห่วงเรื่องเดียวเลยพละกำลัง
พละกำลัง
ค่ะ
กล้าปวดเลยเมย์เลยเป็นซ้อมมากที่สุดในโลก
ซ้อมมากที่สุดในโลกนะ
สมัยเด็กก็มีร้องไห้เท่าที่เขาจำเกือบทุกวันนะร้องไห้เกือบทุกวัน
ร้องไห้เกือบทุกวัน
แต่เมย์เขาเป็นคนที่อดทน
อดทน
ร้องไห้แล้วก็ลุกขึ้นมาก็สู้ต่อ
ค่ะ
ร้องไห้มาสู้วันนี้ร้องไห้พรุ่งนี้ก็มาสู้ต่อ
อื
ตอนเช้าร้องไห้ตอนเย็นก็มาสู้ต่อไม่เคยบอกท้ออะไรไม่มี
ม ไม่มีเลยนะคะ
คือลุงเมย์เขามีมุ่งมั่นคือเป้าหมายของเขา
ค่ะ
คือเป้าหมายคือพูดชัดๆคือแชมป์โลกกับแชมป์โอลิมปิกคือเป้าหมายของเขา
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือคนมาติดตามดังแหละพูดง่ายอยู่เมืองจีนแต่กระแสของคนที่ไม่ชอบก็ต้องมีบ้าง
ครับ มีบ้างครับมีบ้างครับ
เขาว่าประมาณไหนเขาเนี่ยมีมั้ง
ว่าประมาณบอกเหมือนขายชาประมาณเนี้ย
ขายชาติอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เราเป็นคนจีนนะไปทำไมไม่ต้องสอนคนชาติมาชนะจีนด้วยอย่างเงี้ย
สอนชาติอื่นมาชนะจีนอย่างเงี้ย
ชนะจีนด้วย แต่โค้ชก็บอกอันนี้เป็นหน้าที่เรา
ค่ะ
หน้าที่เราหน้าที่เรา
เหมือนเราทำอาชีพเหมือนเราทำอาชีพเลี้ยงตัวเอง
ใช่ ใช่อาชีพเราเป็นโค้ช ใช่ ถ้าเราอยากเป็นโค้ชดีใช่ไหมต้องสร้างนักกีฬาเป็นแชมป์โลกอันนี้กีฬาไม่มีชาติไม่มีชาติ คือเหมือนจีนเนี่ยเขาเป็น พวกเป็นเจ้าโครงการแบบนี้เป็นเจ้า
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เราออกมา สร้างให้ทีมอื่นประเทศอื่น
ค่ะ
มีคนดีขึ้นมีคนได้แชมป์โลกบ้างถามว่าโครงการกีฬาดีขึ้นไหมทุกคนบอกดีขึ้นไหมโครงการแบบต้องดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ ดีขึ้น ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมีแต่จีนได้แชมป์จีนได้แชมป์อย่างนี้
ใช่ค่ะ ไม่สนุก
ไม่สนุกเลย สมัยกูเคยเห็นมวยได้แชมป์โอลิมปิกขั้นธงชาติ
ค่ะ
สมรักคำสิงห์คนจำได้
ใช่ใช่มวย
ตั้งแต่วันนั้นเราคิดอะไรใจต้องทำให้ได้
คิดในใจมาตลอดว่าตัวเองต้องทำให้ได้ จริงๆแล้วโค้ชเซียก็มีแรงบันดาลใจของตัวเองอยู่เหมือนกัน ว่าเราจะต้องเป็นโค้ชคนหนึ่ง
ครับ
ที่ทำธงชาติไทยขึ้นมาอยู่ที่สุดให้ได้
ใช่ใช่ใช่เราทำได้แล้วเรา
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนคนหนึ่งยอมที่จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนขายชาติ เพื่อทุ่มเทชีวิตให้กับความฝันและความสำเร็จของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งเราเชื่อว่าในวันที่น้องเมย์ประสบความสำเร็จที่สุด คนที่มีความสุขที่สุดคนหนึ่ง ก็คงจะไม่พ้นโค้ชเซียคนนี้อย่างแน่นอนค่ะ